ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ 5 เดือนกรกฎาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ตรงฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับอย่างธนาทัพกวางโซหมาภัยครับล่าสุดได้ประกาศคว้าตัวกองหน้าเรือเซมบาครับเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสัปดาห์สโมสรรีโอเชียงรายยูไนเต็ดนั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้ทำการเปิดตัวตอนนั้นฟิลิเป้เวโลโซครับศูนย์หน้าชาวบราซิลวัย 29 ปีเข้ามาร่วมทัพครับในฐานะโควต้าต่างชาติเตรียมที่จะสู้ศึกในฤดูกาล 2023 นะครับและซึ่งสำหรับทางด้านฟิลิเป้เวโลโซนั้นครับกองหน้าเจ้าของส่วนสูง 186 เซนติเมตรครับมาจากเมืองอย่างทางด้านริโอเดจาเนโรครับเริ่มต้นค้าแข้งในบ้านเกิดกับทีมของเจ้าตัวครับอย่างทางด้านสโมสรปารานาอยู่ 18 ปีและสโมสรอย่างทางด้านคาโบฟีเอนเซ่ครับหลังจากนั้นครับก็ได้บินลัดฟ้าครับข้ามสู่ทวีปยุโรปครับเข้ามาค้าแข้งในประเทศโปรตุเกสกับทีมอย่างทางด้านสปอร์ติ้งจูเวนีและสโมสรอย่างทางด้านปอร์โตเดอีฟและล่าสุดก็คือสโมสรอย่างทางด้านบียาเรอัลแหละครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับเส้นทางการค้าแข้งในประเทศไทยนั้นครับเริ่มจากย้ายมาร่วมทัพสโมสรขอนแก่น FC มหาสารคาม SBT FC และยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดก่อนจะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ครับของทางด้านรีโอเชียงรายยูไนเต็ดเตรียมที่จะสู้ศึกในฤดูกาลหน้าฤดูกาล 2023 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับทีมในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้แถลงขอขอบคุณแยกทางกับทางด้านเอเรฟวิเอราครับปราการหลังชาวบราซิลหลังจบฤดูกาล 2022 เป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับโดยสัปดาห์เซนเตอร์แบ็กวัย 29 ปีนั้นครับชาวบราซิลครับแยกคำร่วมทัพจงอางพยองครับเมื่อปี 2021 จากนั้นครับก็ลงเล่นกับทีมตลอด 2 ฤดูกาลหลังสุดก็คือฤดูกาล 2021 และฤดูกาล 2022 ทุกรายการครับรวมทั้งสิ้น 45 นัดกระทั่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นครับตัดสินใจครับที่จะแยกทางหลังหมดสัญญากับทีมนะครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับด้านสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอขอบคุณทางด้านเอเลฟวิเอราผ่านทางแฟนเพจของสโมสรเลยครับว่าสโมสรครับต้องขอขอบคุณทางด้านเอเลฟวิเอราครับที่มุ่งมั่นทุ่มเทให้กับสโมสรขออวยพรครับให้โชคดีครับและประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางในอนาคตต่อไปเลยครับและสัปดาห์นั้นเอเลฟวิเอรานั้นครับเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วกับสโมสรในลีกของทางด้านบราซิลถึง 5 สโมสรด้วยกันและสโมสรในประเทศไทยครับก็คือสโมสรสุพรรณบุรี FC และขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่ 3 ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านลำพูนวอริเออร์กันหน่อยครับทีมในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้เปิดตัวอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านธนธรน้ำจันทร์ครับในลุคดีกรีทีมชาติไทยยู 23 ปี จากสโมสรจากทางด้าน SKN สั่งพอเทนครับทีมในศึกลีกรองของทางด้านออสเตรเลียเข้าร่วมทีมในฤดูกาล 2023 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้ากันนั้นครับในวัยย่าง 22 ปีครับเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรครับอดีตแข้งเยาวชนจากโครงการของทางด้านฟอกฮันรุ่นที่ 2 ครับอดีตทีมชาติไทยU19 ปี อีกทั้งครับยังเคยอยู่กับทีมเยาวชนสโมสรอย่างทางด้าน OS รูเวนในลีกของทางด้านเบลเยียมอีกด้วยแหละครับและซึ่งตรงนี้ครับต่อมาครับเมื่อปี 2022 นั้นครับเจ้าตัวก็ได้ย้ายเข้าร่วมทีมอย่างทางด้าน SKN สังพอเทนครับก่อนที่จะถูกส่งไปเล่นให้กับทีมU23 ปีในลีกดิวิชั่น 4 และก็ได้ลงเล่นไปทั้งหมด 17 นัดยิงไป 2 ประตู อีกทั้งครับยังเคยได้โอกาสขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่บ่อยครั้งก่อนที่ล่าสุดครับก็จะกลายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพราชันโคขาวอย่างเป็นทางการเลยครับและสัปดาห์นั้นเจ้ากันธนธรนั้นครับเคยติดทีมชาติไทยครับอยู่ 19 ปี และอยู่ 23 ปีครับในช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมาครับในเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านสปป.ลาวแหละครับ และส่วนที่ประเด็นที่ 4 ครับเราไปอัปเดตกันที่น้องใหม่หน้าเก่ากันหน่อยนะครับในไทยลีกครับล่าสุดทางด้านสโมสรช้างขาวเจ้าก่อครับหรือทางด้านตราด FC ได้สปอนเซอร์อย่างทางด้านโวนครับแบรนด์ไทยที่เป็นผู้ support ด้านชุดแข่งขันในฤดูกาลนี้แหละครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านแบรนด์อย่างทางด้านโวนนั้นครับล่าสุดได้ประกาศสนับสนุนตราด FC ครับในการดูแลเรื่องชุดการแข่งขันลุยลีกสูงสุดในฤดูกาล 2023 นะครับซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับของสโมสรตราด FC นั้นครับทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้าครับล่าสุดครับทีมได้ผู้ support ใหม่ครับในด้านการแข่งขันดูแลชุดแข่งขันให้กับทีมแล้วครับโดยได้สปอนเซอร์อย่างทางด้านแบรนด์ชั้นนำสัญชาติไทยครับอย่างทางด้านโวนเข้ามาสนับสนุนทีมอย่างเป็นทางการเลยครับ และซึ่งในทั้งนี้ครับแบรนด์อย่างทางด้านโวนนั้นครับก็ได้ออกมาประกาศเลยครับว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้บรรลุข้อตกลงครับเพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทางด้านช้างขาวเจ้าก่อสโมสรตราด FC ในฤดูกาลหน้าและพร้อมเลยครับที่จะร่วมต่อสู้ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกไปพร้อมกับสโมสรเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเราโยกไปกันที่ไทยลีก2กันหน่อยครับตามคาดจริงๆครับอย่างที่ผมอัปเดตไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับล่าสุดทางฝั่งของทางด้านสโมสรระยอง FC ทีมในศึกไทยลีก2ครับได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านโค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นครับอดีตกองกลางของทีมชาติไทยครับเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่พร้อมกับพาทีมครับลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2023 หรือไทยลีก2เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชเทิดนั้นครับในวัย 49 ปีครับปัจจุบันครับกำลังที่จะเรียนอบรมโค้ช Pro License อยู่ครับส่วนผลงานการคุมทีมเคยคุมอุทัยธานี FC ครับคว้าแชมป์ไทยลีก3รอบประเทศฤดูกาล 2021 ต่อด้วยคุมพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ไทยลีก3โซนภาคตะวันออกในฤดูกาล 2022 ก่อนที่จะจบอันดับที่ 4 ในรอบประเทศเลยครับและทางล่าสุดครับก็ได้กลายมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทัพม้านิลมังกรในฤดูกาล 2023 นี้เลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านโค้ชเทิดศักดิ์ ใจมั่นนั้นครับหลังจากได้ retire จากการเป็นนักเตะก็ได้ผันตัวเข้ามารับตำแหน่งกุนซือชลบุรี FC ระหว่างปี 2016 จนถึงปี 2017 และภูเก็ต FC ครับระหว่างปี 2019 การท่าเรือ FC ครับเป็นผู้ช่วยโค้ชครับระหว่างปี 2020 และสโมสรอุทัยธานี FC ครับระหว่างปี 2020 ในช่วงเลกที่ 2 ถึง 2022 และสโมสรล่าสุดครับก็คือทางด้านพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดระหว่างปี 2022 จนถึงปัจจุบัน และล่าสุดครับก็ได้เปิดตัวมาคุมทีมระยอง FC มานินมังกรในไทยลีก 2 แล้วครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ